ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ คุณธันวามาลุย
อ๋อ ว่าไงคุณสิริ
สิริอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา จัดไป
จัดให้หน่อยค่ะ คุณธันวามาลุย
สิริบอกว่าอยากกินกุ้งแช่น้ำปลา เราก็เลยจัดให้ ชิง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กุ้งแช่น้ำปลา <laughs> สิริคือสิถืกใจ เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลาของแท้ เดี๋ยว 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 โทรเอิ้นสิริก่อน ฮัลโหล สิริบ่ กุ้งแช่น้ำปลาเสร็จแล้ว เนี่ย วิดีโอคอลมาดูสิ เนี่ย เห็นไหม
คุณหลอกสิริ สิริจะไม่กดไลค์ให้คุณธันวา โป้ง โป้ง
โอ้ย อิหยังวะ โอ้ สิริบอกว่าโป้ง สิริเคียดให้ว่าซั่น ว่าเฮาตั๋ว ตั๋วอีหยังนี่ กุ้งแช่น้ำปลาของแท้ โอ้ นู่น อุตส่าห์ตกเบ็ดมาให้ อุตส่าห์ตกได้นั่น เบิ่งเบ็ดนี่ ตกมาได้สดๆ เลย อีหยังวะ อ่ะ สิริบ่กิน เฮาก็มากินกันตั๊วเนาะ มา อ้วนน่ะ แจ่วปลาร้า อุตส่าห์เตรียมมาให้นำ แจ่วบอง ข้าวเหนียว มา มา มากินดีกว่า สิริสงสัยไปพุ้น ไปบอกทางรถแล้ว เตรียมแจ่วบองมาให้อย่างดี กุ้งแช่น้ำปลา เห็นปะ อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา เราก็เตรียมมาให้ โอ้ นะ นะ กินดีกว่า แจ่วบองแซ่บๆ เตรียมมาให้สิรินำ เคียดเฮาเสยว่าเฮาตั๋ว เข้าท่า เข้าท่า แป้งเบิด แป้งเบิด โทรไปหาเจ้าของโรงแป้ง บอกว่าขอแป้งสนับสนุนหน่อย เพิ่นถามเฮาว่า คุณเป็นใคร ว่าซั่น เฮาก็บอกว่า ธันวามาลุย บ่ฮู้จักเฮาเสย เสยคัก
เสยคัก
มา มา กิน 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 แซ่บ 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 เรา แซ่บ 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 เข้าท่า แจ่วบอง กุ้งแช่น้ำปลา สิริบ่กิน เฮาก็กินเด้อเนาะ ของแซ่บ พุ้นน่ะ กุ้งสดๆ แช่น้ำปลา เพิ่นยังว่าเฮาขี้ตั๋วอยู่
ว้าว
สุดยอด แซ่บ จุ่มน้ำปลาเข้มแซ่บนัว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สุดยอด ปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดหมาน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  โอ้ได้ปลากลับไปกินบ้านแล้วบัดนี้ โอ้โชคดีโชคดี โอ้ ตกเบ็ดหมานแท้ ไปไปไป อิ่มแล้วได้ปลาไปกินบ้านพร้อม ไป โอ้ย กลับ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 